Mitsubishi Attrage ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับ ไม่เคยติดฟิล์มมาก่อน มาติดเป็นฟิล์ม Hi Kool Ceramic นะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้งบย่อมเยา กันความร้อนเอาดีๆหน่อย แล้วก็รับประกันได้ เจ็ด ปีเอาแบบนี้ เราเลยเลือกบานหน้านะครับ ให้เป็น Hi Kool Ceramic ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และรอบคันนะครับ เป็น Hi Kool Ceramic แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จะสังเกตได้ว่ามองไม่เห็นข้างในหรือเห็นข้างในได้น้อยมากๆครับ ให้ความเป็นส่วนตัวได้ยอดเยี่ยมครับ แบบนี้เลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มืดนอกสว่างในเป็นยังไงเราลองไปดูกัน อันนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างนอกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บานหน้าครับ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บานข้าง จะสังเกตได้ว่าแม้บานข้างกับบานหน้าเนี่ย บานข้างเนี่ยจะเข้มกว่าเล็กน้อย แต่มันสามารถขับได้ในตอนกลางวันและตอนกลางคืน ฟิล์มนะครับจะแบ่งเป็น สาม เกรด ก็คือดำ เซรามิก นาโนเซรามิก สำหรับสีดำเท่านั้นนะ เนี่ยครับ จะสังเกตได้ว่ามองออกได้สบายตามากๆครับ แล้วก็กันความร้อนได้ดี เมื่อกี้ผมเอารถมาจอดเพื่อทำให้ฟิล์มแห้งไวนะครับ แต่ไม่ร้อนนะ เนี่ยให้สีที่เป็นธรรมชาติ รับประกันนาน เจ็ด ปี เลือกฟิล์มนะครับ อย่าไปผมแนะนำแบบนี้ ถ้าเรารู้ว่าเราอยากใช้รถนานๆ ติดฟิล์มดีๆ คอนโซลไม่พัง แอร์อยู่ทนนะครับ แล้วก็ตัวของไล่ฝ้าอยู่ครบแบบนี้ มันก็เป็นอะไรที่น่าลงทุนครับ เพราะว่าเราใช้ชีวิตนะครับ อยู่บนรถบางคนวันละ สองสาม ชั่วโมงแบบนี้ การเลือกติดฟิล์มที่ดี หรือเราเอาไปจอดแล้วเราใช้งานน้อย เราเจอแดดเยอะๆเนี่ย มันช่วยเราได้เยอะนะ รถเราจะเก่าช้า พลาสติกก็จะไม่ไม่ซีดนะครับ แอร์ก็จะไม่พังเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ช่วยเราได้เยอะ แต่บางคนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ เราก็อยากแนะนำว่า เออ ถ้าเป็นไปได้ก็ติดฟิล์มดีๆ จะดีที่สุด Hi Kool Ceramic ดูยังไง นี่นะครับ มันจะขึ้นว่า ซี เอ็ม นะครับ เป็นตัว Hi Kool Ceramic ตัวที่ดีที่สุดนะ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ตัว Black เอ่อ Ceramic Black นะครับ จะได้ไม่โดนหลอกกัน แล้วก็รับประกัน สี่ ปีแรกนะครับ จะเป็นตัวของเรื่องรับประกันฟรีทุกอย่างนะครับ สาม ปีหลังนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ว่าเรานะครับ ต้องเสียค่าช่าง แต่ว่าค่าฟิล์มฟรีนะ หลังจากติดฟิล์มทำอะไรบ้างนะครับ ไม่ล้างรถ สาม วัน เพราะว่าเราไม่อยากให้ใครมาถูฟิล์ม สอง นะครับ ไม่กดกระจกขึ้นกระจกลง เจ็ด วันนะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้นะครับ วันแรกจอดตากแดดฉ่ำๆไว้แบบนี้ วันนี้อุณหภูมิ สี่สิบ องศา ลูกค้าบอกว่าเอาเข้ามาติดจะได้ไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้แอร์มันสู้แดดไม่ไหวจริงๆครับ แล้วก็ใครชอบงานแบบนี้ก็ติดต่อร้านธวัชชัยได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก